สำหรับใครที่หาบ้านอยู่ริมถนนรังสิตนครนายกที่ต้องการการเดินทางเข้าออกสะดวกสะดวกนะครับผมแนะนำหลังนี้เลยนะครับผมหลังนี้จะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นสิบแปดตารางวานะครับมีสองห้องนอนสองห้องน้ำมีห้องโถงชั้นล่างกว้างๆนะครับห้องครัวพร้อมโรงจอดรถสไตล์โมเดิร์นแบบนี้เลยนะครับผมหลังนี้เดินทางเข้าออกสะดวกมากนะครับเข้าจากถนนรังสิตนครนายกนี่เข้ามาประมาณสัก สี่ห้าร้อย เมตรถึงตัวบ้านเลยนะครับบ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านสถาพรนะครับผมมีทั้งโซนบ้านเดี่ยวมีอาคารพาณิชย์ด้วยมีบ้านทาวน์เฮาส์ด้วยนะครับหมู่บ้านนี้น่าอยู่มากสะอาดสะอ้านรอพอตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมถ้าหาบ้านที่ต้องการการเดินทางสะดวกสะดวกนะครับหลังนี้สุดยอดเลยแนะนำเลยนะครับและที่สำคัญนะครับราคาผมขายไม่แพงด้วยครับผม สนใจหลังนี้นะครับโทรหาผมได้เลยผมโอบ้านรีบิ๊วด์ครับ นี่เลยครับผมโรงจอดรถจอดรถในบ้านสะดวกสะดวกนะครับแล้วก็โรงจอดรถเราทำใหม่เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้านกระเบื้องนี้เราปูใหม่หมดเลยนะครับ ด้านล่างเลยก่อนเลยแล้วก็เข้าไปตรงนี้จะเป็นห้องครัวครับผมเข้าไปห้องครัวกัน
Shop, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty.
พื้นชั้นบนนะครับผมพื้นชั้นบนนี่เราปูด้วย แกรนิโต้ใหม่หมดเลยนะครับของเดิมจะเป็นปาเก้นะครับผมแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ห้องน้ำสวยๆกว้างๆเลยนะครับห้องน้ำชั้นบนนี่กว้างเลยครับผมสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่หมดกระเบื้องนี่ทุกแผ่นเลยครับผม แล้วก็มาห้องนอน ห้องนอนห้องนี้มีแอร์พร้อมเย็นฉ่ำเลยครับตัวนี้ครับผมแล้วก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งด้านโน้น
It's my life. I wanna shop, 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 shopping.
ครับผมห้องนอนฝั่งนี้ยังไม่มีแอร์นะครับผมแถมแอร์ติดตั้งให้พร้อมหนึ่งตัวเลยนะครับผมครับหลังนี้สุดยอดเลยแนะนำเลยนะครับและที่สำคัญนะครับราคาผมขายไม่แพงด้วยครับผมสนใจหลังนี้นะครับโทรหาผมได้เลยผมโอบ้านรีบิ๊วด์ครับขอบคุณครับผม